สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ พี่เอามาอัพต้นไม้ให้ต่อนะ เดี๋ยวครู่หนึ่งรู้สึก จะมีใบอีกใบหนึ่งมาตกอยู่ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า Lucky Army นะ Lucky Army คือ Lucky ที่น้องกลายเขียวนะคะ ต้นโชคดีหรือต้น Lucky นะคะ Lucky Army นะคะ น้องกลายเขียวต้นนี้นะพี่ขอแนะนำที่140 บาทนะ140นะคะสำหรับ EP ที่3ของวันนี้นะคะ EP ที่3นะคะ Lucky Army นะคะ140 บาทนะคะ ฟอร์มกอสวยต้นนี้เป็นไม้ที่พี่เอ๋ชอบอีกต้นหนึ่ง ชอบเพราะว่าชื่อเขาแปลกแล้วก็สวยดี ยาวดีด้วย อมรรัตนโกสินทร์นะคะ น้องมีชื่อว่าอมรรัตนโกสินทร์นะ ฟอร์มนี้นะ ติดด่างไหมยังไม่ติดด่างนะ อมรรัตนโกสินทร์นะคะ พี่เอ๋ให้ที่140 บาทนะ ใบมีตำหนินะ มีหนอนกินตรงนี้หน่อยนึงนะคะ140 บาทนะคะ อมรรัตนโกสินทร์นะคะ ฟอร์มกอนะ140 บาท ต้นนี้ก็สวยนะ น้องมีชื่อว่าอาลาดินนะอาลาดินพี่เอาไว้ที่140นะ ไปหา ไม่มีตะเกียงวิเศษนะคะ พี่เอามีแต่อาลาดินนะคะ อาลาดินนะ พี่เอาให้ที่140 บาท ต้นนี้ มีแล้วรวยนะคะ ต้นนี้มีแล้วรวยนะ มีแล้วรวย ลอง เอาไปเลี้ยงไหมคะ มีแล้วรวยนะชื่อเด่นมากเลย มีแล้วรวยพี่เอาไว้ที่120นะคะ มีแล้วรวยกวักมหามงคลนะคะ กวักมหามงคลฟอร์มนี้นะ พี่เอาให้ที่ใบนี้เขาเพิ่งคลี่ออกมานะเลยอ่อนอยู่ กวักมหามงคลนะคะ พี่เอาให้ที่120 บาทนะคะ กวักมหามงคลนะ กวักมหามงคลนะคะ120 บาทนะ ต้นนี้คืออัญมณี3สีนะคะ ไม้10กว่าใบนะ เนี่ยเขามีดอกด้วย พี่เอาบอกเคล็ดลับอะไรให้หน่อยนะ ถ้าไม้เราเลี้ยงชมใบอะนะคะ ถ้าเขามีดอกนะคะ ให้เราเด็ดทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ใบต้นไม้ของเราเนี่ยเล็กลงนะคะ เพราะเขาจะเอาสารอาหารไปเลี้ยงดอกนะคะ พี่เอาบอกเคล็ดให้นะคะ อัญมณี3สีต้นนี้นะ พี่เอาให้ที่180นะ พี่เอาไว้ชมใกล้ๆเลย นี่ใบสีก็อย่างนี้เลยนะคะ180 บาทนะคะ อัญมณี3สีนะ ถ้าไม้เราเลี้ยงไว้ดูใบอย่างเช่นไม้มงคลอย่างเนี้ยพี่แอ๋วแนะนำให้เด็ดดอกทิ้งเลยนะคะ เด็ดดอกก็ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเลี้ยงใบแล้วทำให้เขาจะเอาสารอาหารไปเลี้ยงดอกก็ทำให้ใบเล็กไม่สวยนะคะทำให้ใบไม้เราไม่สวยนะ 180 บาทนะคะ อัญมณี3สีนี่ต้นนี้นะ ต้นนี้เป็นไม้ฟอร์มเล็กนะ น้องมีชื่อกวักมรกตนะคะ กวักมรกตนะ กวักมรกต เป็นไม้ฟอกอากาศนะ กวักมรกตเนี่ย นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะ พี่อ๋ขอแนะนำที่120นะคะ กวักมรกต120กำไลทองนะคะกำไลทองนะต้นนี้ฟอร์มใหญ่นะกำไลทองนะ น้องกำลังกลายสีนะกัดสีอยู่นะกำไลทองต้นนี้พี่เอาแบ่งปันที่120 บาทนะเนี่ยมีดอกออกมาแล้วพี่เด็ดเลยนะคะ เพราะถ้าเราไม่เด็ดเนี่ยจะทำให้ใบเนี่ยที่โผล่ออกมาเนี่ยหนึ่งหลอดเนี่ยใบเล็กลงนะคะ120 บาทนะคะกำไลทองนะ120 บาทนะคะ เป็นไม้ทรงพุ่มเล็กนะคะน่ารัก สีขาวละมุนตาแบบนี้นะ น้องมีชื่อว่า หลักชัยขาวนะ หลักชัยขาว120 บาทนะคะ หลักชัยขาว120 บาท ต้นนี้คือ God Army นะคะต้นนี้คือ God Army หรือว่ากำไลนาคนะ น้องเป็นไม้ที่สวยนะ โตเร็วด้วยหลังใบก็จะออกเป็นสีม่วงแดงแบบนี้นะคะ ต้นนี้คือ God Army นะ God Army ฟอร์มนี้นะพี่เอาไว้ที่150 บาทนะคะ God Army นะ God Army 150นะคะ หรือว่ากำไลนาคนะคะ God Army นะคะ150 บาทค่ะ150นะคะ God Army นะ ต้นนี้คือลูกไม้นะ ลูกไม้ของเศรษฐีรุ่งเรืองนะคะ เศรษฐีรุ่งเรืองกลายอะนะคะ ต้นนี้เปี่ยวให้ที่140 บาทนะคะ140 ต้นนี้คือทองมั่นคงนะคะ ทองมั่นคงนะ ใบน้องจะแบบ สีเหลืองประกายทองนะคะ ทองมั่นคงฟอร์มนี้นะพี่เอาไว้ที่120 บาทนะคะ ทองมั่นคง120ค่ะ ต้นนี้คือรวยทุกวันนะคะ ต้นนี้คือรวยทุกวันนะ รวยทุกวัน รวยทุกวันฟอร์มนี้นะ ความหมายชื่อก็ดีด้วย พี่เอาไว้ที่120นะคะ รวยทุกวัน120 บาทค่ะ ต้นนี้เป็นกุหลาบเงินนะคะ กุหลาบเงินฟอร์มนี้นะ พี่เอาให้ที่160 บาทนะคะ กุหลาบเงินนะ กุหลาบเงินฟอร์มสวยๆนะคะ160 บาทนะคะ กุหลาบเงินนะ กุหลาบเงิน160 บาทค่ะ เศรษฐีเฮินหนาใบแหลมนะ พี่เอาให้ที่140นะ เศรษฐีเฮินหนาใบแหลม140 บาทค่ะ ต้นนี้คือเทพมงคลนะคะ เทพมงคล เทพมงคลพี่เอาให้ที่250 บาทนะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ250 บาทนะคะ เทพมงคล ต้นนี้เป็นเศรษฐีเรือนทองนะคะ เศรษฐีเรือนทองให้ที่ 120 บาทนะคะ เศรษฐีเรือนทอง 120 บาท พุ่มใหญ่นี้คือแสงจันทรานะคะ แสงจันทรานะ พี่เอาให้ที่ 140 บาทนะ ฟอร์มใหญ่ๆนะ แสงจันทรา 140 บาทนะคะ ต้นนี้คือหงเหินนะคะ หงเหินนะ หงเหิน หงเหินพี่เอาให้ที่ 120 บาท เช่นกันนะ หงเหิน 120 บาทนะ ไม้ฟอร์มใหญ่ แต่พี่เอามาลดให้เพื่อต้องพี่เอาต้องการพื้นที่นะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่นะคะ 140 บาทนะคะ 120 บาทนะคะ หงเหิน 120 ค่ะ ต้นนี้คือสีพยอมนะคะ สีพยอมพี่เอาไว้ที่ 140 บาทนะคะ สีพยอมสวยๆ 140 มรดกโลกนะคะ ใบเรียงกันสวยมากเลย 4 ใบนะ 5 ใบ 6 ใบ 1 หลอดนะคะ 5 ใบกับอีก 1 หลอดนะคะ แทงหน่อมาแล้วนี่นะคะ ต้นนี้พี่เอาไว้ที่ 180 บาทนะคะ มรดกโลก 180 สวยๆ แบบนี้คือซูซานนะคะ ซูซานนะ ซูซานฟอร์มนี้นะพี่เอาไว้ที่นะ 190 บาทนะคะ ซูซานนะ ซูซาน 190 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นมิดเวิร์นนะคะ มิดเวิร์นนะ มิดเวิร์นสวยนะคะ ตอนนี้สวย มิดเวิร์นพี่เอาให้ที่ 160 บาทนะ มิดเวิร์น 160 บาท ต้นนี้คือสยามไดมอนด์นะ สยามไดมอนด์ฟอร์มนี้นะ สยามไดมอนด์นะ เดี๋ยวใบนี้พี่เอาตัดทิ้งให้ สยามไดมอนด์นะคะ พี่เอาขอแนะนำที่ 180 บาทนะคะ สยามไดมอนด์ 180 บาท ต้นนี้ใบคล้ายๆกลีบกุหลาบเลยนะคะ น้องมีชื่อว่าทูลเกล้านะ ทูลเกล้าเป็นไม้โตและสวยมากนะคะ ทูลเกล้า ทูลเกล้าพี่เอาไว้ที่ 190 บาทนะคะ ทูลเกล้า 190 บาท ทรัพย์สมบูรณ์นะคะ ต้นนี้คือทรัพย์สมบูรณ์นะ ทรัพย์สมบูรณ์พี่เอาไว้ที่ 190 บาทนะคะ ทรัพย์สมบูรณ์ 190 บาท ต้นนี้ใบเขาน่ารักนะ คล้ายๆรูปไวโอลินเล็กๆนะคะ น้องมีชื่อฟิโลไวโอลินนะ ฟิโลไวโอลินพี่เอาไว้ที่ 120 บาทนะคะ ฟิโลไวโอลิน 120 บาท ใหญ่ๆ ต้นนี้คือสยามมอนนะคะ สยามมอนเตล่านะ สยามมอนเตล่านะคะ สยามมอนเตล่าฟอร์มนี้นะ ใหญ่มากเลย ได้พี่เอาขยับกล้องให้ดูนะ สยามมอนเตล่าพี่เอาขอแบ่งปันที่ 160 บาทนะคะ 160 บาทนะคะ สยามมอนเตล่านะคะ ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ สยามมอนเตล่าต้นนี้สวยนะคะ 160 บาทนะคะ สยามมอนเตล่าต้นนี้คือกรีนคองโกนะคะ หรือว่าเบอร์กินเขียวนะคะ กรีนคองโกนะ ต้นนี้พี่เอาแนะนำที่ 140 บาทนะ140นะคะ สวย140 บาทค่ะ ฟิโลใบเลื่อยนะคะ ต้นนี้คือฟิโลใบเลื่อยนะ ฟิโลใบเลื่อยฟอร์มนี้นะพี่เอาไว้ที่160นะคะ ฟิโลใบเลื่อย ฟิโลใบเลื่อย160 บาทนะคะ สวยเลยนะคะ160 บาทนะคะ ฟิโลใบเลื่อย ต้นนี้คือฟิโลเหมือนกันนะคะ น้องมีชื่อว่าแดงซันไลท์นะคะ ฟิโลแดงซันไลท์นะคะรถ นะคะ แดงซันไลท์นะคะพี่เอาขอแบ่งปันที่140 บาทนะคะ แดงซันไลท์140 บาทนะคะ สวยเลยนะคะ แดงซันไลท์140 บาทนะคะ ต้นใหญ่เช่นกันนะคะ แดงซันไลท์ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าเหนือบารมีนะ เป็นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ เหนือบารมีนะ เหนือบารมีฟอร์มนี้นะพี่เอาขอแบ่งปันที่140 บาทนะคะ เหนือบารมีนะคะ140 บาท